ฮะ นี่ เอาไงหนึ่งเอาไงต้องถามที่เอาไงถามที่เอาไงรบกวนหน่อยเดี๋ยวเสร็จก่อน ใช่เขาไม่ไปไหนหรอกนะ
ก็ประมาณ 3-4 คน นะมาสอบปากคำ ยืนยันนะครับยืนยันว่าได้เข้าไป ทำในที่คลินิกนี้ดังกล่าวหรือไม่ครับ เบื้องต้นนะครับ
คือเบื้องต้นคือแม่อุ้มบุญยืนยันว่าทำกับนายแพทย์พิสิทธิ์หรือเปล่าครับที่พาอยู่
ครับยืนยันครับ
มากี่ครั้งแล้วในการอุ้มบุญ
อันนี้ผมสอบแล้วแต่ละคนก็ ที่สอบมาก็ประมาณครั้งเดียวครับ
หลังจากที่ทำเสร็จเขาได้ระบุหรือเปล่าครับว่าพ่อญี่ปุ่นได้ติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรายบุคคลนะครับคือคนไหนที่คลอดแล้วก็จะได้รับ เงิน
ระหว่างที่ตั้งท้องเนี่ยค่ะคุณแม่อุ้มบุญได้พบกับพ่อชาวญี่ปุ่นบ้าง มากน้อยแค่ไหนคะ
คือจะมาพบตอนคลอดแล้วครับ ตอนคลอดอาจจะพบครับ
ภายหลังจากนี้นำเขาไปทำคลอดที่โรงพยาบาลไหมครับ
แล้วแต่พยานที่มีภูมิลำเนาอยู่ใกล้ๆครับ พยานที่เขาฝากท้องที่เขาฝากครรภ์อยู่ครับ
แพทย์ได้
ก็โอเคแล้วครับน่าเชื่อมโยงถึงแล้วครับ
ที่ครับแต่ในเบื้องต้นนี้หมอพิสิทธิ์ก็เป็นคนที่ฝังตัวอ่อนให้แม่อุ้มบุญในแต่ละคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับยืนยันครับพยานยืนยันครับ
ผู้กำกับฮะเขาได้ให้ปากคำไหมครับว่าเขาไปติดต่อกับ ไอ้ชาวญี่ปุ่นยังไงฮะ
อ๋อส่วนมากจะมีคนแนะนำให้มาครับแนะนำให้มาทำมากกว่าครับ โดยผ่านตัวแทนนะครับ
ลักษณะยังไงฮะผ่านในหน้าหรือยังไงฮะ
ก็ตัวแทนนะครับ
ทั้งหมดนี่คือลักษณะเดียวกันหมดหรือเปล่าคะ
ครับครับไม่ได้ติดต่อโดยตรงครับผม
และเป็นตัวแทนเคยพบตัวพ่อชาวญี่ปุ่นบ้างไหมคะ
ก็หลังจากคลอดแล้วครับจะพบครับ
ตัวแทนที่ติดต่อแม่อุ้มบุญบ้างคะ
ส่วนมากจะ ติดต่อผ่านทนายมากกว่าครับ
คือตัวชาวญี่ปุ่นนี่ไม่เคยคุยกับพวกแม่อุ้มบุญเลยใช่ไหม
คือจะคุยตอน หลังคลอดนะครับคลอดแล้วหลังคลอดแล้วครับ
คุยว่าอะไรยังไงบ้าง
ก็ติดต่อผ่านล่ามเหมือนกันครับเพราะว่าต้องผ่านล่ามเหมือนกันครับ
มีแนวโน้มว่าจะเร็วขึ้นไหมคะ
ยังไงต่อไปครับ
ยังไงนะครับ
อาจจะมาเร็วกว่าวันที่6
ก็ต้องขอศาลออกหมายจับครับ
แล้วแม่อุ้มบุญที่เหลือเขายืนยันจะมาวันนี้แล้วใช่ไหมครับยืนยันว่าจะมา
ก็บางส่วนครับถ้าใครว่างก็ให้มาครับ
ส่วนนายแพทย์พิสิทธิ์ให้เหตุผลว่าไงถึงได้มาวันที่6ครับ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ เตรียมข้อมูลครับ เรา
มีทีท่าว่ารักเด็กอะไรนะ ไม่ได้เหมือนลักษณะของคุณพ่อทั่วไปที่รักเด็กอยากมีลูกนะคะมีพี่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
คืออันนี้เราก็ถามนะฮะถามจากพยานนะว่าเคยทราบมาก่อนไหมว่า ที่ทำเนี่ยเป็น พ่อของเด็กเนี่ยว่า ทราบมาก่อนว่าเคยทำจากญี่ปุ่นมาก่อนหรือไม่ คือไม่มีใครทราบมาเลยคือต่างคนต่างทำครับไม่ได้ให้มาเจอกันแบบทำเป็นกลุ่มอย่างนี้ครับ
แล้วจากการสอบพยานนะคะ
สวัสดีค่ะสน.ลุมพินีค่ะ
เอเย่นที่ติดต่อ
ยังไม่สอบเป็นประเด็น ส่วนรับเป็นหลัก
ที่บอกว่าไม่แตะต้องถึงแม้ว่ามาเจอตอนคลอดแต่ก็ไม่แตะต้องเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปฏิเสธการ แม่บอกให้
ใช่ครับ
พี่ไม่อนุญาตให้เห็นภาพนะคะ
ค่ะหนูขอแค่เสียงเฉยๆอะค่ะ อันนี้เราทำมากี่ครั้งแล้วอะคะ
วาสนาครับ
พี่ไม่อนุญาตเห็นภาพหน้านะคะ
ครับด้านหลังครับด้านหลังครับ
ก็ไปบังครับ
โทษครับโทษครับ
น้องนักข่าว
เอาตรงนี้ก็ดีแล้วนี่ พี่ตรงนี้ก็ดีแล้วพี่
ไม่
โทษนะครับ พี่ไม่หน่อย
ต้นไม่เอาหน้า
อ๋อครับ
ให้พี่เขาหันหน้าเข้ากำแพงไหม
เนี่ยแบบนี้
นั่นแหละ
นั่นแหละนะ
โอเคครับนึงถามไปเลย
โอ้เรียนถามนิดนึงค่ะว่าเราไปรู้จักหรือว่าได้เข้าไป
หัว
การยังไง
ก็คือไม่ได้รู้จักกับพ่อเด็กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีใครแนะนำหรือว่าใครมาติดต่อเราอะคะ
ก็คือเห็นตามเว็บไซต์อะค่ะ
เราติดต่อไปหรือว่ายังไง
ค่ะติดต่อไป
แล้วตั้งแต่เกิด มีการอุ้มบุญนะคะได้เจอหน้าชิเกตะกับทนายไหมคะ
ได้เจอแค่ตอนที่ออกน้องแล้วหลังจาก
เจอมากี่ครั้ง
แค่2 ครั้ง
ที่ไหน
คือวันที่ขึ้นศาลนะคะ วันที่ขึ้นศาลที่ ไปเดินเรื่องที่ศาลค่ะ
เขาติดต่ออะไรยังไงบ้างวันที่เราติดต่อไปเขาบอกไหมคะว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะคะพี่
ก็ ทางบริษัทเขาก็เน้นแบบว่าบอกรายละเอียดว่าเราจะได้ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็
อุ้มบุญให้กับพ่อแม่ที่เขาแบบว่าไม่สามารถจะมีบุตรได้ ไม่ได้บอกว่าจะแบบว่าให้กับชาวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเป็นพ่อแม่ที่อยากจะมีบุตรแล้วมีบุตรไม่ได้ก็คือต้องการจะจ้างให้เราอุ้มบุญให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ทราบไหมคะว่าเขารับหลายคน
ไม่ทราบค่ะก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้แบบ เรื่องนี้โดยตรงก็คือว่า คิดว่าเป็นพ่อแม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ยมา
ท่าทีเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็คือทางเอเจนซี่เขาก็โอเคเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็แนะนำเราว่าแบบว่าได้บุญด้วยนะให้กับพ่อแม่ที่เขาแบบว่ามีบุตรไม่ได้อยากได้บุตรอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่าอุ้มบุญให้เขาแล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนด้วย
ของชิเกตะคะท่าทีเขาเป็นไงตอนที่พี่พบเขา
ก็คือธรรมดาเฉย
ตอนติดต่อไปอะค่ะแล้วหลังจากนั้นเรามีการศึกษาก่อนที่จะมีการรับทำไหมคะ
ๆก็คือได้คุยแต่กับเอเจนซี่
เขาบอกไหมคะ
นี่ชื่ออะไรคะ
น้อยหน่าค่ะ
เขาบอกไหมคะว่าเราต้องมีการฉีดน้ำเชื้อหรือว่าทราบไหมว่าเป็นน้ำเชื้อของใครอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกยังไม่ทราบแต่ทราบแต่ว่าเป็นพ่อแม่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งว่าเป็นใคร
พูดคุยกันนานไหมคะก่อนจะมีการเดินทางไปพบแพทย์นะคะ
เขาพาเราไปพบแพทย์ก่อน
ค่ะ
นะไปตรวจร่างกายก่อนที่จะแบบว่ามาคุยรายละเอียด
แพทย์ที่เราไปพบนี่เป็นใครอะคะ
หมอพิสิทธิ์
คือไปทำอะไรก็คืออยู่ที่สถานพยาบาลนี้อย่างเดียวหรือยังไง
ค่ะที่นี่
เพื่อนทำหมอพิเศษ
แล้วได้ลูกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
หมอบอกไหมคะว่าต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่ากระบวนการมันเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกให้ดูแลตัวเองเหมือนกับเรามีบุตรธรรมดาปกติอะค่ะ
อันนี้คลอดเมื่อไหร่นะคะ
ตั้งแต่ปี56
แล้วหลังเป็นข่าวนี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ก็
ตรงนี้คือเราทำคนแรกหรือว่าเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คนแรกค่ะ
คนแรก
นี่คือครั้งแรกใช่ไหมครับ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
ก็300,000พอแล้ว
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
32ค่ะ ขอโทษนะคะ เป็นความผูกพันที่แบบว่าเขาอยู่ในท้องเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามข่าว
ตอนนี้ก็คืออยากไปเยี่ยมอยาก
รู้ข่าว
แล้วน้องเกิดมาแบบว่าเป็นยังไงคะ
ก็คือปกติค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงยอมมาให้การกับตำรวจล่ะ
ก็ เขาขอความร่วมมือก็มา
ตอนนี้น้องอยู่ไหนอะพี่
ก็ยังไม่ทราบค่ะก็ยังตามข่าวเขายัง
แต่พี่ตามน้องด้วยไหมครับ
ฮะ
ตอนนี้พี่ตามน้องแบบคือแบบว่า
ก็คือฟังข่าวจาก
คิดว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยากไป
พี่เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม ค่ะขอบคุณนะคะ
ระวังรถนะคะ
ระวังรถแมว